안녕하셨어요.
สวัสดีครับ
It's long time no see, right?
Yeah, I saw you two years ago. <laughs> เดี๋ยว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  หล่อนไม่ต้องหลับตาหรือ เรามีผ้าพันคอมากมาย คุณปูอยากเลือกสีอะไรคะ สีแดง สด แสดงถึงความรักที่ท่านประธานชากับจินยองพี่ปูไม่มองกล้องเลย พี่ปูจ้องหน้าใกล้อย่างเดียว พี่ปูค่ะขอบคุณค่ะ ไม่ได้จะอะไรเขาจะเอาคืนน่ะ
좋은 날, 좋은 순간, 좋은 향을 드리기 위해 제가 향초를 만들어 드리려고 합니다.
ในวันที่ดี ใน moment ที่ดี กลิ่นที่ดี อยากจะมอบกลิ่นที่ดีด้วยการทำ
ฮะ
candle เทียนหอมให้กับทุกคนคนดูครับ
อ่า และเทียนหอมนี้มีเพียงชิ้นเดียวในโลกขออุปกรณ์ค่ะ ค่อนข้างตกใจที่ตรงนี้เป็นเตาที่ร้อนจริงๆ หลังจากโบกอมของดิฉันทำการแต่งตัวแล้ว เราจะมีการทำเทียนกันนะคะ เรามีอุปกรณ์มาให้ทำและจะมีหนึ่งท่านเท่านั้นที่ได้ไป
ครับ
<laughs> ในชีวิต <laughs> หมายว่าในชีวิตนี้ทำมาสองครั้งใช่ไหมคะ
네, 태어나 딱 두 번만 들어봤습니다.
เกิดมาเคยทำอยู่สองครั้งถ้วนครับ
เราไว้ใจคุณได้ใช่ไหมคะ
어, 오늘은 좀 더 심혈을 기울여서 잘 만들어 볼게요.
วันนี้จะทำโดยตั้งใจมากกว่าเดิมครับ
อ่าสองครั้งที่เคยทำมาคือทำที่เกาหลี แล้วก็ญี่ปุ่น เราไปดูดีกว่าเพื่อความมั่นใจแล้วว่าตอนที่เขาทำเทียนที่เกาหลีกับญี่ปุ่นนั้นออกมาเป็นยังไงบ้าง
어, 아니요, 잘 못
โอ้ย
อ่า
어, 와.
สวยอันนี้คือเทียนที่ญี่ปุ่นอ่ะก็จะมีมีซากุระอันนี้ก็คือเทียนที่เกาหลี เป็นรูปกล้องถ่ายรูป น่าจะเป็นของดีที่เมืองโซลเรามาดูดีกว่า
아니요. 이건 지, 진혁이 남자친구 컨셉으로 만든 것 같습니다.
ไม่ใช่ครับ อันนี้เป็นคอนเซปต์ของเออแฟนของจินยอกครับ
อ่า ก็เลยมีกล้องถ่ายรูปนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่า คราวนี้แฟนมีตที่เมืองไทยเขาจะทำเทียนอะไร
으로 하면 좋을까요?
ค่ะ
คิดว่าจะใช้แก้วใบไหนเป็นเทียนดีครับ
ใช่ เรามาร่วมโหวตกันด้วยการส่งดอกจันหนึ่งสองสามพี่ว่าจะนานไป เราจะมีทรงกลมแบบนี้ <laughs> แล้วที่ไม่รู้จะพูดยังไงก็คืออันนี้ก็กลมเหมือนกัน แล้วก็อันนี้เป็นเหลี่ยมละกัน เลือกอันไหนดีคะ
저는
ผม
อันไหนดีคะ อันที่หนึ่ง
한번 소리를 질러볼까요?
ไหนลองฟังสักเสียงไหมครับ
อ่า ฟังจากเสียงนะ อันละที่เรามาแจกกัน อ่าอ่าอ่ามาที่ การกรีดไรขื่อไรแปร
이걸로 결 정하겠 습니다.
ชอบทรง basic สี่เหลี่ยม
งั้นขอเลือกอันนี้แล้วกันครับ
แต่ ความพิเศษก็คือว่ากำลังจะทำอะไรคะ
사인해서 드리려고요.
จะเส้นครับ
오늘이 며칠일까요?
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
ถามพี่เหรอ
십,
สิบหก
십육 일. 십육 일 맞죠?
สิบหกกุมภา
วันที่สิบหกถูกต้องใช่ไหมครับ
สองพันสิบเก้าแหละ ตัวจริงหล่อมากๆนะคะ มองใกล้ไม่มีรูขุมขนนะคะ อยู่
네, 만들어 볼까요?
ครับงั้นลองทำเลยไหมครับ
และนี่คือลายเซ็นที่เตรียมไว้ให้แล้วนะคะลำดับต่อมาธีมที่สองก็คือธีม Love เป็นความรู้สึกเกี่ยวกับความรักที่อบอวลนะ มันก็จะมีมีลูกอมนะคนเป็นแฟนกันเขาก็จะเขาจะกินลูกอมกันแหละ แล้วก็มีโดนัทเขาก็กินของหวานกันอะไรแบบนี้นะ แล้วก็ Memory ธีมที่สามค่ะ Memory ก็คือย้อนกลับไปตอนที่เราไปกันเราเราเนี่ยตอนที่คิวบาไง มีปลา
맞아.
มีหอย <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ นี่ไม่ใช่คิวบา นี่เป็นที่ช็อกโซซอกโซยะยา
어, 우 와.
I'm your big fan.
우와, thank you so much. 와.
ที่ช็อกโซไง ที่เราไปดูปลาแล้วก็นั่งเก้าอี้ตัวนี้ไง
대표님.
ตกใจเพราะว่าได้ยินเสียงเหมือนตอนเราดูซีรีส์ที่บ้านแต่ว่าเป็นของจริง ไม่อยากกลับบ้านไปเจอลูกเจอสามีเลย อยากอยู่บนนี้เลยตอนเนี้ย และธีมสุดท้าย
결혼하셨 어요?
แต่งงานแล้วเหรอครับ
เปล่าเปล่าเปล่า เป็นข่าวลือ
와.
เขาลือกันเขาลือกันแต่ว่าไม่มี มาที่ธีมกรุงเทพ ของดีกรุงเทพที่ทางทีมงานเตรียมไว้ก็คือเอ่อแตงโม เจอได้ตามรถเข็นแยกราชดำริ very good แล้วก็มีช้าง <laughs> แล้วก็กล้วยอ้อยอ่ะพ่อคุณเอ้ย เลือกอะไรดีคะ
어, 저는
ผม
방콕? Memory? Love? Encounter? Encounter? 오케이.
โอเคเราไปที่ Encounter นะคะใหม่นะ ตอนนี้เข้ารอบสองอันสุดท้ายมี Bangkok กับ Encounter เลือกกรี๊ดในสิ่งที่คุณเลือก กรี๊ดในสิ่งที่คุณเลือกเลือกในสิ่งที่คุณรักใครเลือก Bangkok Bangkok ใครเลือก Encounter ค่ะ
방콕. 오케이, 방 콕!
เราไปที่ Bangkok ค่ะ
네, 바로바로 만들어 볼게 요.
เลือกแก้วแล้ว
งั้นจะทำเลยแล้วกันนะครับก่อนครับ
น้ำตาลดิฉันเห็นเป็นน้ำตาล บ้านเราคงมีอาหารประเภทน้ำชงเยอะ ใส่
아, 많이 먹으면 건강 안 좋아요.
ทานเยอะไม่ดีต่อสุขภาพครับ
ไม่ไม่กินเลยไม่กินเลย แล้วแหวนแต่แหวนแต่งงานติดอยู่ที่นิ้วกลางน่ากลัวมาก เทียนจ้าพ่อ
이 정도 만든 다음 에
ก็ประมาณนี้
พอเด็กหนุ่มเขาโฟกัสกับอะไรเราก็ดูเพลินนะเนาะ อ่าสักพักเทียนเจลหกใส่ฉัน เราว่า เอาไม้บรรทัดไหม
됐어.
ขอให้โบกอมทำ
ได้แล้วครับ
여기에 방콕에 어울리는 코 끼리.
ที่ครับ ช้างที่เข้ากับกรุงเทพ
ช้าง ใครตะโกนคำว่าช้างขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผล ช้างนะคะ Oh very cute เราต้องให้กำลังใจในทุกการเลือกของเขา
근데 혼자 있으면 외로우니까
ถ้าอยู่ตัวเดียวก็คงจะเหงา
둘이 뽀뽀하게
ให้จูบกัน
ช้างจูบกันเราจะใส่กล้วยไปให้เขากินด้วยไหม
바나나.
ช้างกินกล้วยนะ
오케이.
เอ็นดูใครได้ไปให้รู้เลยว่าเทียนอันนี้ทำโดยคนเรือนหมื่นเรือนแสนที่นี่ที่ช่วยกันเชียร์
어어.
โบกอมกำลังเลี้ยงกล้วยด้วยความตั้งใจมั่น
또 뭐 좋아할까요?
เอ่อแล้วก็จะชอบอะไรครับ
ใส่ต้นไม้ไม่งั้นเขาจะร้อนเนาะ
파인애플.
<laughs> สับปะรด <laughs> concern เรื่องอาหารการกินของช้างแหละว่าเป็นเทียนหอมที่มีช้างต้นไม้กล้วยสับปะรด
아, 이 정도.
แล้วเป็นต้นสนที่เมืองไทยไม่ค่อยมีด้วยนะฉันจะไม่บอกเขา
아, 오케이, 뺄게요.
มีมีเวลาคริสต์มาสมีตามห้าง
아, 근데 이게 너무 길어가지고
แต่มันยาวไปครับ
มันยาวไป
아마 삐져나올 것 같아요.
กลัวมันจะทะลักออกมา
그럼 여기에
ถ้าอย่างนั้น
กำลังคิดว่าจะเอาของธีมอื่นมาใส่สินะเราโอเคนะเมืองไทยมีทุกอย่างอย่างนี้เลยขึ้นชื่อเราก็มีพวกหอยต่างๆนี้ด้วยอ่านางหยิบหอย
아, 안 어울린다.
อ่ะ
ไม่เข้าไม่เข้า
ไม่เข้าไม่เข้า
딸, 딸기도 있어요?
มีสตรอเบอรี่ไหมครับ
มีดอยคำสตรอเบอรี่ดอยคำได้เราปลูกได้เองทางภาคเหนือไม่เอาอีก
아, 요 정도만 할까 봐요.
งั้นเอาแค่นี้ก่อนดีกว่าครับ
อ่า
괜찮죠?
โอเคไหมครับ
พี่โอเคแล้วนะแต่ประเด็นคือไม่มีใครรู้ด้วยว่าเลี้ยงแล้วยังไงต่อเราว่าเราจะต้องมีการใส่กลิ่นใช่ไหมคะ
그랬어.
<laughs>
네, 향 할게요.
เดี๋ยวจะใส่กลิ่นแล้วนะครับ
กลิ่นก็จะมีมากมายเป็นกลิ่นที่ดมเวลาจุดเทียนมันก็จะเป็นกลิ่น
네.
Aroma Therapy Healing Day ก็มีนั่นเขากำลังหยิบกลิ่นอะไรคะนั่น
방 콕 하면
เรา
ถ้ากรุงเทพต้อง
เรามีทั้งลาเวนเดอร์ต้นสน jasmine มะลิ
자스
กุหลาบองุ่น jasmine เธอเลือก jasmine เหรอ
음 자스민으로 할게요.
ขอเลือกมะลิครับ
มะลิตื่นเต้นอะไรไม่รู้มะลิ
자, 자스민이 심신 안정에 좋대요.
เขาบอกว่ามะลิเนี่ยมันดีต่อสภาพจิตใจให้มันเย็นลงครับ
그래서 이 향기를 맡으시면서 마음을 잘 가라앉히시고
ก็ขอให้ทุกคนทำใจให้เย็นโดยผ่านทางการดมกลิ่นนี้
เหมือนด่าเราซีนเมื่อสักครู่สักครู่ที่ผ่านมากัน กำลังจะหยด Jasmine Aroma หยดไปเยอะมาก เป็นสารละลายได้เลยในจุดนี้ ลงไปในเจลที่เตรียมทำเทียนหอมนะคะ แล้วเจลร้อนมาก มีการคุยกันเขาบอกว่าตอนทำที่เกาหลีกับญี่ปุ่นทำแล้วฟองมันเยอะมาก คราวนี้เขาจะระวังไม่ให้มีฟอง <laughs> การใส่ glitter นี้ เอ็นดู เด็กหนุ่มคนหนึ่งที่มีความมุ่งมั่น ในการผสมกากเพชรใส่เจลไปเรื่อยๆ เออโดยไม่แคร์ว่าเออเราอยู่บนเวทีนะ
장난이에요.
รอเล่นครับ
자, 이제 해보겠습니다.
ครับจะเอาแล้วนะครับ
เรามาลุ้นกันนะคะ นี่คือความตั้งใจจริงๆว่าเทียนที่กรุงเทพนี้จะไม่ให้มีฟอง จะให้มันกริบ
네.
เอาอะไรอีกล่ะพ่อ
ตรง watch watch
ลุ้นค่ะ ทุกคนขอพรจากดวงดาวค่ะ เจ้าช้างเธอโดนฟรีซลงไปแล้ว
예쁘게 사랑 해.
นี่คือความตั้งใจ
สวยๆรักนะ
สวยมากกริบ กริบ มีฟองบ้างก็เป็นเรื่องของบุญบาปแล้วก็หลักวิทยาศาสตร์นะ <laughs>
완성!
สำเร็จแล้ว
และนี่คือเทียนของขวัญชิ้นพิเศษที่มีหนึ่งเดียวที่โบกอมตั้งใจทำให้แฟนๆที่เมืองไทยค่ะ คำถามของเหล่านี้อาจเป็นของคุณค่ะ นี่คือของขวัญอีกมากมายที่ทางโบกอมเตรียมไว้ให้กับทุกท่าน
네, 먼저 아이더 이천십구 년 달력과
ก่อนอื่นก็เป็นปฏิทินจากไอเดอร์ของปี สองพันสิบเก้า
ค่ะ ซึ่งมีลายเซ็นนะจ๊ะ นี่มีลายเซ็นไว้แล้วนะคะ ชิ้นต่อมาค่ะ
그리고 여러분들 늘 좋은 곳으로만 가라는 아이더 운동화를 선물로 드립니다.
แล้วก็เตรียมรองเท้าผ้าใบไอเดอร์เพื่อที่จะให้ทุกคนไปแต่ในที่ที่ดีนะครับ
ใช่ และรองเท้านี้ดิฉันถามมาแล้วว่าไซส์อะไร <laughs> สี่จุดห้า ยู เค หรือ หกจุดห้า ยู เอส แต่เชื่อว่าใส่ไม่ได้ฉันก็เอา ฉันก็เอา ฉันพูดตรงนี้ ต่อค่ะ
그리고 에이스 침대 또 새로운 달력이에요.
แล้วก็เป็นปฏิทินจากเตียงนอนเอสครับ
저의 긴 머리를 다양한 모습을 볼 수 있습니다.
จะได้เห็นภาพผมในลุคผมยาวในหลากหลายรูปแบบเลยครับ
เอออันนี้ก็มีลายเซ็นด้วย ชิ้นต่อมาตุ๊กตาคาคาโอ
그 리고 여러분들 뭐 주무실 때 저라고 생각하고 껴안고 자시라고.
แล้วก็เวลานอนให้นอนกอดโดยที่คิดว่าเป็นโบกอม
อ่
사인한 인형을 선물로 드립니다.
ก็จะขอมอบตุ๊กตาที่มีลายเซ็นด้วยครับ
นี่นะคะของรางวัลนี้อยากได้อะไรคิดซะว่ามันเป็นของเรามันจะเป็นของเราค่ะชิ้นต่อไปค่ะ
그리고 코카콜라 또 새로운 이천십구 년 달력과 또 콜라를 멋있게 먹고 있는, 맛있게 먹고 있는 저의 모습이 담긴 포토카드도 선물로 드리고요.
แล้วก็ปฏิทินจากปี สองพันสิบเก้า จากโคคาโคล่าแล้วก็โปสการ์ดที่มีรูปที่ผมกำลังทานโค้กอย่างอร่อยอย่างเท่นะครับ
และมีลายเซ็นด้วยนะคะ
그리고 더운 날에
แล้วก็ในท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อน
콜라 마시시라고
ให้ดื่มโค้ก
Special limited edition
อ๋อ
Special Limited Edition
보검이 팬들에게 너여서 아름다워.
อ๋อ
ถึงแฟนๆของโปกอมเพราะเป็นเธอถึงสวยงาม
อยากได้ความ limited นี้
네, 이렇게 또 선물 드리고 요.
อันนี้ก็จะมอบให้เป็นของขวัญนะครับ
ขอบคุณมากค่ะอ๋อค่ะ
또 이제
อันนี้อันนี้อยากได้มากอันนี้คือเสื้อ
제가 드라마 때 입었던 티셔츠예요.
เป็นเสื้อเชิ้ตที่ผมใส่ตอนถ่ายซีรีส์ครับ
아, 근데 직접 입은 건 아니고 같은 동일한 제품인 거죠.
ก็ไม่ได้ใส่ตัวนี้นะครับแต่ว่าเป็นรุ่นเดียวกันครับ
คงกังวลเรื่องเออเราจะกังวลเรื่องความสะอาดหรือเปล่านะคะ
그리고 또 저희 긴 머리가 담긴 티엔씨 달력이 있고요.
แล้วก็จะมีปฏิทิน
ฉันโกหกมีใครเกิดวันนี้ไหมคะจริงเหรอ
진짜 오늘 이월 십육일이 생일이신 분.
วันที่สิบหกกุมภาพันธ์ใครวันเกิดจริงๆบ้างครับ
아, 축하해요.
ยินดีด้วยครับ
ยินดี Happy birthday ค่ะ
이 게 한국에서는 생일날 미역국을 먹어요.
ที่เกาหลีเนี่ยเวลาวันเกิดของตัวเองเนี่ยจะทานน้ำซุปสาหร่ายนะครับสาหร่ายทะเล
오 늘 생일 이신 분이 이 선물을 가져가셨으면 좋겠네요.
ก็อยากจะให้คนที่เป็นวันเกิดในวันนี้ได้สิ่งนี้ไปนะครับ
อ่าล่ะวันเกิดใครเกิดวันนี้ตั้งจิตเท่าที่เห็นมีกันอยู่สี่คนในวันนี้นะคะคุณพี่ไปต่อค่ะ
네, 그리고 이거는 이제 저희가 재작년 함께 했었던 아시아 투어
อุ๊ย
어, 에코백이에요.
ของปี สองพันสิบเจ็ด
เป็น Eco Bag จากปีสอง สองปีที่แล้วนะครับจากทัวร์ของโบกอบ
또 사인이 있네.
แล้วก็
แล้วมีลายเซ็นข้างหลังด้วยนะคะ
그리고 더운 날씨에 여러분들 모자 쓰시라고 또 모자를 선물로 준비했습니다.
แล้วก็ให้ใส่หมวกท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนนะครับ
ค่ะ
그리고 이건 제가 고등학생 때 입었던 티셔츠예요.
อันนี้เป็นเสื้อที่ผมใส่ตอนสมัยมัธยมปลายครับ
이건 진짜 입었던 티셔츠예요.
เป็นเสื้อที่ผมใส่จริงๆครับ
선물로 드리고요.
ให้เป็นของขวัญครับ
여러분들 응원봉이 많이 없으시죠?
แล้วก็ คนมีแท่งเชียร์ไม่เยอะใช่ไหมครับ
이거는 또 limited 응원봉이에요.
อันนี้เป็นแท่งเชียร์ limited ครับ
색깔이 기존 응원봉과 달라요. 파랑색이에요.
สีจะแตกต่างจากสีปกติจะเป็นสีน้ำเงินครับ
อ่า เอาล่ะ
선물로 드리고요.
ให้เป็นของขวัญครับ
ขอบคุณมากค่ะ
그리고 또 이제 이천십구 년 새해니까 여러분들 늘 좋은 일들만 가득하라고 십구 년 달력을 또 드립니다.
แล้วก็เนื่องจากว่าเป็นปีใหม่แล้ว สองพันสิบเก้า ก็เลยขอให้มีแต่สิ่งที่ดีๆ ก็เลยจะเตรียมปฏิทินให้ด้วยครับ
และตรงนั้นด้วย
그리고 또 이제 남자친구가 방콕에서 아예 다 방영하지 않은 것 같아요.
แล้วก็รู้สึกว่าซีรีส์เรื่อง Encountered เนี่ยไม่ได้ฉายในกรุงเทพอย่าง Official ใช่ไหมครับ
ค่ะ
그래서 저를 보고 생각하시라고 이렇게 포스터를 선물로 드립니다.
ก็เลยขอให้ดูอันนี้นะครับคิดถึงผมให้โปสเตอร์ไปด้วยครับ
일 회부터 십육 회까지 다 보셨나요?
ได้ดูตอนที่หนึ่งถึงตอนที่สิบหกหมดเลยหรือเปล่าครับ
ดูหมดเลย
그렇군가.
อ๋อ
ตอนตอนที่โบกอมบอกว่าไม่ได้ฉายที่เมืองไทยแบบ
จริงเหรอครับ
official ใช่ไหม คนไทยทำได้ไง ดูได้หมด พวกเราดูได้หมด เรามีวิธีของเรา
그리고 또 제가 곳곳에 돌아다니면서 폴라로이드 사진을 직접 찍었어요.
แล้วก็เวลาที่ผมไปตามสถานที่ต่างๆผมได้ถ่ายรูปโพลารอยด์ไว้ด้วยครับ
อ่า
선물로 드립니 다.
ให้เป็นของขวัญเช่นเดียวกันครับ
และก็จะได้ของรางวัลหมายถึงได้รูปโพลารอยด์ด้วย
그렇죠.
ใช่ครับ
มันเหมือนกับว่าเราเก็บความทรงจำของเขาไว้กับเรา หรือพูดง่ายๆคือเขามอบความทรงจำของเขาไว้ที่เรา สนุกมากค่ะ แล้วจะเป็นช่วงเวลาที่โบกอมจะได้ใช้เวลาอย่างอบอุ่นกับแฟนๆทุกคน ตอนนี้ขอเสียงปรบมือกับคุณParkBogumก่อนค่ะ
오늘 저와 함께 해주신 오팔님께 또 우리, 우리 인터뷰 분께 큰 박수 부탁드릴게요.
ก็ขอเสียงปรบมือให้กับพี่โอปอด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
이 부에서 만나요.
เดี๋ยวเจอกันตอนช่วงที่สองครับ